มาดูกันค่ะทุกคนงูเขียว กำลังกินตุ๊กแกอยู่งับหัวเข้าไปเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ค่อยๆเขี่ยค่อยๆเขี่ยมันก่อน อ่ะ ค่อยๆเฮ้ย เฮ้ยพี่
เนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนี้มันพัน เฮ้ยไปแล้ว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 
โง่ไอ้ดำโง่ไอ้ดำโง่
ล่วงลงไปคลองน้ำแล้วนะจ๊ะ ดำออกมา อุ้ยตัวใหญ่มากพี่มันตัวใหญ่ตีมันเถอะ
ไม่ตีหรอก
ดูปากมันงับกันอยู่ ว้าย ไปแล้วหลังห้องน้ำไปแล้วนะครับ ดูตุ๊กแกเป็นไงมั่ง
ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็มาอีก เดี๋ยวมันก็มาอีก
พี่ตุ๊กแกเป็นไงมั่ง
ช่างมัน
โอ้โห ตุ๊กแก โดนล้วงตับไปแล้ว ผอมมากเฮ้ยหยุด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  อุตส่าห์ช่วยมึงนะ ตุ๊กแกมันน่าจะโดนล้วงตับเพราะว่าท้องแบนหมดเลย โอ้ยนี่แหละที่เขาเรียกว่าตุ๊กแกกินตับท่านผู้ชม อุ้ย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  เฮ้ย ขาก็หัก อุ้ยตัวผอมเลยนะคะ นี่แหละโดนงูเขียวกินตับของแท้ ดำยา ผอมเลย คือข้างในแบบตัวผอมเลย แขนขาก็หัก โอ้โห ชุบ ตุ๊กแกโดนกินตับท่านผู้ชม ว้าย